ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างคะ เริ่มต้นวันใหม่พร้อมกับความมั่นใจว่าฉันจะจัดการกับ To do list 20 อันของฉันได้หมด แต่พอหมดวันค่ะ ขีดฆ่าออกได้แค่ 3 วัน แล้วเกิดความรู้สึกแย่ๆตามมา จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราแก้ตั้งแต่ต้นเหตุ โดยการสร้าง To do list ที่ทำได้จริงมากขึ้น ทำเสร็จได้มากขึ้น และรู้สึกดีกับตัวเองได้มากขึ้น ใครอยากได้แบบนี้ต้องฟัง episode นี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 1% Solution Podcast ที่จะเอาอาหารฝรั่งที่น่าสนใจ มาแปลงเป็นอาหารแบบไทยๆ ที่ย่อยง่าย ให้คุณนำไปใช้ได้ทันที โดยเชฟพีแพทย์หญิงธนิดาค่ะ วันนี้ค่ะเป็น episode ที่ 16 5 วิธีการสร้าง To Do List ยังไง ให้ทำเสร็จได้จริง ไม่อิงมโนค่ะ trick เลิศๆในวันนี้ได้มาจาก Harvard Business Review ค่ะ เรื่อง Stop Feeling Guilty About Your To-Do List นะคะ 5 วิธีการเนี่ยที่จะสร้าง To Do List ที่ใช่ งานเสร็จได้จริงไม่อิงมโนเนี่ยมี 5 วิธีดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ คือการทำทดลอง การทำการทดลอง 2 คือการมองหาไซส์ที่พอดีนะคะ 3 เน้นแต่สิ่งที่ต้องทำ 4 จำใจตัดสิ่งที่ไม่สำคัญทิ้งไป และ 5 ยอมรับในความไม่ perfect ค่ะ งั้นเรามาดูวิธีแรกกันเลยค่ะ วิธีแรกคือการทำการทดลองค่ะ ให้เราเขียน to do list ที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะ ทุกวันทุกวัน พอตกเย็นของแต่ละวันเนี่ย เราก็มาดูว่า เฮ้ย เราทำเสร็จได้มากน้อยขนาดไหน ทำแบบนี้ไปเลยค่ะ 1-2 สัปดาห์ แล้วเราก็จะเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ย to do list ที่เราทำได้จริง ทำได้กี่อัน เท่านี้ละค่ะ เราจะได้เห็นความจริงและรู้จักจัดการกับความคาดหวังของตัวเองได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ วิธีที่2ค่ะ มองหาไซส์ที่พอดี ไซส์คือขนาดเนาะ ในแต่ละวันนะคะ ถ้าคุณตั้ง to do list ไว้ 20 อันนะ แต่ถ้าคุณทำเสร็จจริงแค่ 1-2 อันเนี่ย เขาบอกว่า ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกแย่ด้วยค่ะ เพราะว่าหลายครั้งเลยที่ list ไอ้ 1-2 อันแรกเนี่ย มันเป็นงานอันใหญ่มากๆ ที่ต้องใช้เวลาทำนานอะ ในนี้เขาเลยแนะนำว่าถ้า list อันไหนเนี่ยใหญ่และคุณเลงและใช้เวลานานเนี่ย จะต้องให้ทำนู่นนี่นั่นเยอะๆเนี่ย ให้เราซอยออกมาค่ะ เป็นข้อย่อยๆ จะดีกว่า เพราะว่านอกจากจะเป็นการสร้าง list ในแบบรูปแบบแห่งความเป็นจริงแล้วอ่ะ เรายังทำให้เราเพิ่มโอกาสในการทำ to do list นั้นให้สำเร็จมากขึ้นด้วยนะ วิธีการที่3ค่ะ คือเน้นสิ่งที่ต้องทำ ถ้าไม่อยากรู้สึกผิดในตอนเย็น ต้องเริ่มต้นให้ถูกทางนะคะ ตอนที่คุณจะเขียน to do list เนี่ย ให้เลือกเพียงน้อยสิ่งค่ะ ไม่กี่อย่างเนาะที่คุณจำเป็นต้องทำจริงๆ หรืออยากจะโฟกัสจริงๆในแต่ละวันนะ ว่าอันไหน priority มาก่อนมาหลังนะคะ อันนี้จะต้องเป็นการฝึกทักษะการจัดลำดับความสำคัญของชีวิตของคุณด้วยนะ อันนี้ก็คือเน้นสิ่งที่ต้องทำและจำเป็นจริงๆ พอเน้นสิ่งที่ต้องทำเสร็จ มันต้องต่อด้วยวิธีที่4ค่ะ คือจำใจตัดสิ่งที่ไม่สำคัญทิ้งไป ทีนี้พอเราคิดว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี้ยเราแบบจำเป็นต้องทำจริงๆแล้วแหละ แล้วเราก็ต้องมาดูอีกทีนึงค่ะว่าพอได้ list มาแล้วเนี่ย ดูว่าอะไรกันที่ไม่สำคัญแต่ยังอยู่ใน list อาจจะเริ่มจากการถามตัวเองว่าจะมีอะไรต่างไปไหมถ้าเราทำ list นี้เสร็จกับไม่ได้ทำ list นี้เลยนะ หรือถ้าเจอ list อันไหนที่สำคัญ แต่รู้สึกว่าโหจะทำไม่เสร็จแน่ๆเนี่ย ก็ให้ลองถามว่าที่รู้สึกแบบนี้เพราะอะไร เพราะยากไป หรือเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน หรือ list มันใหญ่ไปต้องซอยเป็นชิ้นเล็กๆไหมนะคะ แล้วทั้งหมดเนี้ยค่ะก็คือการมาปรับแต่ง to do list อีกทีหนึ่งนะคะ มาวิธีสุดท้ายค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ ฝึกทำใจยอมรับความไม่ perfect ค่ะ ถึงแม้เราจะปรับแก้ to do list ให้ดีขนาดไหน เลือกเฉพาะอันที่สำคัญจริงๆ ตัดอันที่ไม่สำคัญทิ้งไปซอยก็เป็นข้อย่อยๆก็แล้วนะ แต่ถ้าวันไหนมันทำไม่เสร็จเนี่ย ก็ให้คุณเปิดใจยอมรับนะว่าโอเค มันก็มีวันที่เราทำได้หมด ทำได้ไม่หมด เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเราจะปรับใจอย่างไร ให้อยู่ได้แบบมีความสุขกับ To Do List ที่ทำไม่เสร็จนะ ให้ไปฟังใน episode ที่ 14 หรือ episode ที่ 15 ได้เลยค่ะ วันนี้ค่ะหวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคดีๆ ไปปรับใช้กับการทำ To Do List นะคะ มากกว่าการที่เรารู้ว่างานอะไรที่จำเป็นต้องทำ เราต้องรู้ด้วยค่ะว่างานอะไรที่ไม่จำเป็นต้องทำ เริ่มกันเลยค่ะ เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนค่ะ แล้วคุณจะพบว่า To Do List ของคุณเนี่ยทำได้สำเร็จมากกว่าที่เคย เราพบกันใหม่นะคะ เรียนรู้ไวใช้ชีวิตเป็นกับ 1% Solution ฟังเรื่องราวดีๆกับพีได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ